สวัสดีครับวันนี้พบผมแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามารีวิว การอัพสกิลลุจจินะครับ แล้วก็ว่าลุจจิต้องใช้ combo ไหนบ้างเราใช้เซตอะไรนะครับ เซต combo แรกที่ผมจะมาบอกกันนะครับ นั่นก็คือ สกิล ท้าวายุครับเป็นโจมตีธาตุลมนะครับ เซตนี้คือต้องใส่ธาตุลมครับถึงจะแรงมาก แล้วเราต้องใส่เกมโกดด้วยนะครับ เพื่อให้เรา ulti ได้ใน turn เดียว นี่ครับ ใส่รวมแล้วให้ได้10แต้มครับ แล้วก็ส่วนสกิลนั้นอัพยังไงนะครับ อัพนี่นะอัพตามผมเลยนะครับ สกิลนี้ครับ สกิลนี้แล้วก็สกิลนี้ แล้วก็สกิลนี้ครับสำคัญมากว่าสกิลนี้จะเริ่ม turn มาจะทำให้เราได้โกด50โกดเลยนะครับ แล้วก็ นี่ครับอัพสกิลนี้ครับ พวกสกิลติดตัวนี่อัพให้เต็มเลยนะครับ นี่ครับสกิลชาติ อัพให้เต็มเลยนะครับ แล้วก็พวกนี้นะครับ แล้วส่วนอีก2 combo เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีหนึ่งครับ อัพสกิลนี้ครับสกิลนี้นะครับ ส่วนเซตก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่ใส่เซตธาตุลม แล้วก็เอาสกิลนี้มาใช้นะครับ แล้วก็ใช้ ulti ครับ ที่ผมเล่นจะเป็น <coughs> ท้าวายุบวกกับแปลงร่างนะครับ นี่ครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปลองตีให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมลองตีข้ามเซิร์ฟให้ดู <laughs> ผมก็ไม่มั่นใจนะว่าจะชนะหรือเปล่า เราต้องขอบคุณ พี่ชายผมด้วยครับใจดีให้ยืมไอดีมาเล่น มารีวิวกันนะครับ รู้สึกว่า จะจับคู่นานหน่อยเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟแรกๆเลย เจอแล้วนะครับ <coughs> อีกทีมันค่อนข้างโหดเลยครับ ลงพวกนี้ผมแนะนำเล่นมือจะดีที่สุดนะครับ สงสัยรุจิเราจะไม่รอดนะครับรุจิเราตาย ไม่เป็นไรเดี๋ยวยอมแพ้ไปก่อน เดี๋ยว ผมไปตีลานปกติก็ได้ อันนี้ ข้ามเซิร์ฟพวกนี้จะเจอแต่คนโหดละเพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟเก่านะครับ เดี๋ยวไปลงลานปกติ นี่ครับ อันนี้ถ้าบวกมา8ดาวนะครับ จะใช้ได้หมดเลยทุกสกิลนะครับ แล้วก็จะ ulti turn แรกนะครับ แต่อันนี้ฝั่งเขาตายก่อน นี่นะครับ อันนี้คือ ถ้าจะลงลานหรือจะลงข้ามเซิร์ฟนี่ผมแนะนำเลยนะครับ ให้หาของเพิ่ม speed มาใส่ ไม่งั้นเราจะ สู้เขาไม่ได้ครับเขาได้ตีก่อนคือแบบบางทีเราอาจตายได้เลยนะครับ เพราะว่าอีกฝั่งได้ตีก่อน นี่ครับลุจิเราได้ตีแล้วเป็นอันนี้เป็น combo ธาตุลมครับนี่ครับ ธาตุลม ข้อดีคือแบบตีหมู่ครับตีแบบแถวตรงนะครับ อันนี้คิสรุ คิสรุไม่ได้ skill นี่ครับโบอา เดี๋ยวโบอาผมจะมารีวิวอีกทีครับโบอาเป็นอีกตัวนึงที่ลงลานค่อนข้างโหดเลยครับไม่ว่าจะเป็นลงลานหรือใช้ผ่านด่านครับ นี่ครับคิสรุเขา ฆ่าได้ครับพอเลยใช้ skill ลงได้ครับ นี่ครับเป็น skill ธาตุลมตอนแปลงร่างครับนี่ธาตุลม 14,000 นะครับถ้ากินยาแล้วใส่เซตธาตุลมจะแรงมากนะครับ <coughs> เดี๋ยวผม จะไปให้ดูอีก combo หนึ่งนะครับว่าใช้ยังไง เดี๋ยว ผม รีให้ดูเลยนะครับเราอัพตาม อีก combo หนึ่ง อัพอย่างนี้เลยนะครับ อัพตามผมเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ อัพให้ดู ครับอัพตามผมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดู ครับว่าใช้ยังไง ผมลืมบอกไปครับนี่ ถ้าแบบ เริ่มต้นนะครับแล้วยังเรา แบบเราเริ่มต้นนะครับอันนี้เป็นแบบ combo เริ่มต้นเลยครับใช้แค่หมัดไคโอเนี่ยนะครับตอนที่เรายังไม่มีเดี๋ยวเราต้องใส่เซตคีนะครับ รู้สึกว่า ของน่าจะเต็มเดี๋ยวผมไปเคลียร์ของออกก่อน นี่ครับให้เรา ใส่ เซตคีนะครับ ครับผมเน้นนะครับว่า มือใหม่ที่ไม่มี เซตคีนะครับผมแนะนำให้ใช้แค่ skill นี้ skill เดียวนะครับแต่ถ้าเรามีเซตคีแล้วผม แนะนำให้ใช้เป็น combo นี้นะครับอีก combo หนึ่ง combo นี้คือข้อดีคือแบบเราจะ damage ได้หนักกว่า combo ธาตุลมนะครับแต่แค่ว่าเราจะตีแค่ตัวเดียว เดี๋ยวผม ไปหาตีให้ดูครับ นี่เรา เอเนลเราไม่น่าจะรอดครับ คิสรุ ผมแนะนำให้ใช้ skill นี้ก่อนนะครับเราใส่เซตคีแล้วเรา8ดาวแล้วเผื่อเราลุ้นติดคีเราจะได้ใช้อีก skill หนึ่งได้นะครับ นี่ครับเราเน้นถ้า skill นี้ติดคีแล้ว soul เราไม่ลดนะครับเราสามารถใช้อีก2 skill ได้ โรบิน โบอาผมที่ตีเบาไม่ใช่อะไรนะผมถอดเซตไปให้ลุจิใส่ ลุจิยังไม่แข็งรอบนี้น่าจะ ลองตีได้อีก turn หนึ่ง นี่ครับ ให้ใช้อันนี้นะครับ เผื่อเน้นคีออกนะครับ แต่อาตายก่อน ส่วนอันนี้ผ่านยังไงเดี๋ยวผมขอทำตัวก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปผ่านให้ดูอีกทีหนึ่ง เผื่อมี ผู้เล่นท่านไหนยังติดอยู่นะครับ น่าจะแพ้แล้วนะครับ นี่ครับ ส่วนใครที่ เล่นธาตุลมนะครับ ผมแนะนำให้กินยา ธาตุลมด้วยนะครับ ส่วนทำยังไงเดี๋ยวผมจะทำคลิปบอกครับว่าพวกธาตุต่างๆเนี่ยทำยังไงแล้วหาสมุนไพรจากไหนมาทำนะครับ ส่วนเซตก็ตามนี้ครับ แต่ มันดวงผมค่อนข้างยังไม่ดีนะ มันติดขีแต่ว่า เปอร์เซ็นต์ติดของเซตคีนะครับ ที่ยังไม่ลดโซมันไม่ติดนะครับ นี่ครับ คอมโบนี้เลยครับ แล้วก็ ส่วนนี้ก็อัพแบบผมนี่เลยครับ แต้มเหลือก็อัพ สกิลพวกนี้พ่วงไปด้วยก็ได้ครับ นี่ครับ แล้วก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมจนจบ แล้วรอบหน้าผมจะมา